เวลามันเป็นสิ่งที่ผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้ว 2026 ครับ ผมในฐานะของเทนตักกัปตันทีมสตาร์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ กับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ เริ่มทำสิ่งดีๆ ตั้งแต่มกราคมเลย อย่าไปรอนะครับ เริ่มตั้งเป้าหมายในแต่ละปี ขอให้ goal ที่ทุกคนตั้งไว้ในปีหน้าสำเร็จนะครับ เรามาเป็นกำลังใจให้กับกันและกันในการตั้ง goal ล่วงหน้าในปีหน้านะครับ Happy New Year 2026 นะครับ May the flop be with you ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆชาวเทหน้าตักค่ะ ก็ปีใหม่แล้วขอให้มีอะไรใหม่ๆเลิศๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ห้ามเปลี่ยนไปอยู่ช่องใหม่ อยู่ช่องนี้ตลอดไปนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ชาวเทหน้าตักนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ run good run ดี deep ดวง AA นำไม่แพ้ ขอให้ run good ตลอดปีครับผม
ครับผมเช่นเดียวกันครับผมขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นโป๊กเกอร์นะครับผม bad ผม bad beat ช่างมันเดี๋ยวสักวันจะเป็น big win ของเราครับผมสู้ต่อไปชาวเทหน้าตักครับผม
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ ชาวเทหน้าตักทุกคนนะครับ ก็ใครที่กำลังฟังกันอยู่นะครับ ขอให้ run good ขอให้ได้ไพ่ดีๆ flip ผ่านตลอดไปตลอดปีครับผมโชคดีนะครับทุกคนสู้ๆครับ
Happy New Year ชาวเทหน้าตักครับผมจากกวาง AA นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ใครที่ run bad มาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ให้มันจบไปปีที่แล้วปีใหม่เราจะมีแต่ run good ตลอดปีไปเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขมากๆครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆเทหน้าตักนะครับ ขอให้ทุกคน run good นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีทุก hand ที่ลงไปเล่นแล้วก็ขอให้ทุกคน ITM ได้เงินกลับบ้านกันนะครับ เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้เลยนะครับ ถ่ายรูปด้วยกันครับ ยินดีมากๆครับยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะว่าก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ 2026 ที่กำลังจะมาถึงกับแฟนๆเทหน้าตักนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ จริงๆดูเหมือนคำอวยพรพื้นฐานทั่วไป แต่การมีความสุขนี่แหละค่ะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆนะคะ ในชีวิตของเราในทุกอย่างเลย และที่สำคัญอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ติดตามเพจเทหน้าตัก ติดตามการแข่งขันอะไรที่เทหน้าตักเขามี คืออย่างน้อยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบเล่นโป๊กเกอร์เทหน้าตักเนี่ยตอบโจทย์คุณมากเลย เขาจะมีการแข่งขันของทั้งโปร non-pro หรืออะไรก็ตามมาร่วมกันแข่งนะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้ฝึก skill ในการเล่นโป๊กเกอร์ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบโป๊กเกอร์เทหน้าตักก็คือเพื่อนของคุณค่ะ แล้วก็ขออวยพรนะคะทีมงานเทหน้าตักทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะคะ ก็ขอให้น้องๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
แฟนๆเทหน้าตักนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ run good เฮงๆนะครับถือ AA โดน king king กิน ถือ king king โดน jack jack กินนะครับแล้วก็ถือ straight แล้วโดน straight บนกินนะครับแล้วก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะเราเลิกเวลาเราเจอหน้ากันเราคุยกันเรื่องอื่นบ้างเลิกคุยกันเรื่อง bad beat story สักทีมันโดนกันทุกคนไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาเล่าให้ฟัง ใครก็โดน
ครับผมก็ขอให้แฟนๆเทหน้าตักนะครับผม สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคาที่ไหลเย็นจะคิดงานคิดการขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินขอให้เงินมากองคิดทองขอให้ไหลมาเทมานอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเดินกับแขนขอให้ได้เงินล้านจะทำงานทำการขอให้เกิดมั่งเกิดผลด้วยจตุรพิธพรชัยขอให้อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันนะผ่องโสภิสำลิดผลสุขล้ำสำราญบรรดาดลทรัพย์มากล้นร่ำรวยก้าวหน้าสถาพรพรในล้ำพรในประเสริฐขอให้อยู่ในตัวแฟนๆเทหน้าตักทุกท่านขอให้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติร่มเย็นเป็นสุขนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบชั่วกาลนานเทิน เชิญกรวดน้ำเลยครับ
สวัสดีแฟนๆเทหน้าตักทุกคนนะครับผมเนื่องจากโอกาสปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับคิดอะไรสมปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผม
Happy New Year ชาวโป๊กเกอร์ของไทยแลนด์ทุกคนนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้หรือปีหน้า ขอให้ทุกคนที่เป็นชาวโป๊กเกอร์คนไทย ขอให้ได้แชมป์เยอะๆ แล้วก็ขอให้แข่งได้ ITM เยอะๆ แล้วคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการ แล้วก็ที่สำคัญขอให้เมืองไทยมีโป๊กเกอร์ที่ถูกกฎหมายสักที จะได้ไม่ต้องเดินทางมาต่างประเทศ มันเสียดุลการค้า ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
สวัสดีชาวเทหน้าตักทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ชาวเทหน้าตักที่ติดตามกันมา สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่สำคัญ run good กันทุกคนนะครับ Happy New Year 2026 ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับชาวเทหน้าตักทุกคนก็ขอบคุณสำหรับ support ตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดปีที่ผ่านๆมาเลยก็อยากให้ทุกคนที่เริ่มเล่นโป๊กเกอร์หรือว่าเริ่มแข่งแล้ว แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองขอให้ทุกคนได้ดีขึ้นในปีนี้ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ run good แล้วก็ได้ถ้วยกันเยอะๆนะครับ